คลิปนี้ก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้ในการผ่าน dungeon พัฒนานะครับชั้นที่ 15 โดยจะขอแนะนำแค่ dungeon เดียวก่อนนะครับก็คือ dungeon แสง เพราะว่าใช้ทรัพยากรนะครับตัวละครนะค่อนข้างจะน้อยที่สุดและในบรรดาทั้งหมด ขออธิบายก่อนนะครับว่าตั้งแต่ 11 ถึง 15 เนี่ยความเก่งกาจมันจะต่างกับ 10 แบบคนละเรื่องเลยนะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีอัตราบล็อก HP ก็ไม่ได้สูงมากประมาณหลัก 200,000 แล้วก็แต่ละ dungeon ก็ใช้ลักษณะพิเศษในการปราบนะครับตามแต่ละประเภทก็คือไฟใช้แช่แข็งใช่ไหมแล้วก็อย่างของดันน้ำแข็งเนี่ยใช้พิษ ดันดินก็จะเป็นใช้ไม้เผาไหม้ ดันมืดก็จะใช้ตัวที่เป็นเลือดไหล แต่ว่าเฉพาะของ dungeon แสงเนี่ยจะใช้แค่จำนวนฮิตนะครับในการพิชิต เพราะว่ามันจะมีโล่ที่เป็น Void Shield Hit นะครับตามจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างก็คือตั้งแต่ 11 เป็นต้นไปถึง 15 เนี่ยศัตรูนะครับจะมีในส่วนของอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นมาแล้ว 60% แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ 70% ไปจนถึง 100% นะครับ ที่ชั้นที่ 15 ซึ่งตรงนี้แหละที่จะทำให้เวลาคุณตีติดคีนะครับขึ้นมาแล้วติดบล็อกเนี่ยก็คืออัตราคีจะไม่ติดขึ้นมาแล้วทำให้ตัว damage critical ที่คุณ boost มานะครับอย่างสูงเนี่ยโดยเฉพาะในตัวที่ใช้ในการแบกนะครับ อย่างเจ้าปาสคาวเนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะ ดังนั้นโดยพื้นฐานนะครับในการเคลียร์ชั้นที่ 11 ถึง 15 เนี่ยของ dungeon ทุกดันก็จะต้องกลับไปที่พื้นฐานนะครับ การใช้ status สถานะนะครับเฉพาะทางเพื่อแก้ แต่ว่าณตอนนี้นะครับผมคิดตัวที่เป็น dungeon ธาตุแสงได้ง่ายกว่าเพื่อน ในชั้นที่ 15 นะครับตัวที่เป็นปูขีดแสงเห็ดแสงนะครับก็ยังคงเป็นใช้ตัวกันช็อตอย่างโคอี้แล้วก็ขจัด buff นะครับตัวที่เป็น buff เพิ่ม damage พลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ยังคงใช้โจ๊กเกอร์เป็นตัวหลักนะครับในการเคลียร์ตัวที่เป็น Void Shield Hit นะครับก็คือท่าหนึ่งจะเป็น 7 ฮิตอีกท่าหนึ่งจะเป็น 3 ฮิต โดยเจ้าตัวนี้นะครับที่ชั้นที่ 15เนี่ยจะมี HP ไม่เยอะมากก็คือถ้าเกิดคุณเคลียร์ตัวที่เป็น Void Shield ทั้งหมด 80 ฮิตได้เมื่อไหร่นะครับก็จะ เริ่มตีมันเข้านะครับ ถึงแม้มันจะมีบล็อก 100% นะครับแต่มันก็ยังคงปราบง่ายที่สุดในบรรดาปูกีธาตุทั้งหมด โดยในวันแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเคลียร์ปูกีนะครับชั้นที่ 15 ของดันแสงก่อนเพื่อนเพื่อที่จะเก็บตัวที่เป็นเชื้อเพลิงในจิตใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่ 11 เนี่ย 12 13 14 15 เนี่ยชั้น 15 จะคุ้มที่สุด แล้วคุณค่อยกลับไปเคลียร์นะครับพวกชั้นเก่าๆได้ก็คือเมื่อคุณสามารถผ่านมาได้เนี่ยคุณค่อยเคลียร์ครั้งแรกนะครับแล้วค่อยไปเก็บชั้น 15 เมื่อคุณพร้อม แต่ตอนนี้นะครับทรัพยากรน้อยสุดจะเป็นเจ้า ปูกิธาตุแสงนั่นเอง โดยชั้นที่ 11 ถึง 15 นะครับตัวที่เป็นธาตุสูงเนี่ยยังคงได้เท่ากันกับชั้น 10 นะครับไม่ต่างกันมาก สิ่งที่ต้องการจริงก็คือตัวที่เป็นเชื้อเพลิงในจิตใจเพื่ออัพศักยภาพอัศวินนั่นเองนะครับ โดย line up จะมีดังต่อไปนี้นะครับ แน่นอนนะครับตัวเคลียร์ที่เป็นเคลียร์ Void Shield นะครับก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะก็ตัวนี้เอามายืนเพื่อเคลียร์เฉยๆนะครับไม่ได้เน้น damage นะจะเป็นเซตบล็อกนะครับอัตราบล็อกนะ HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนบล็อกแล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นตัวเวทแถวหลังนะครับเราจะใช้ตัว heal ตัวหนึ่งที่เร่ง cooldown ได้นะครับ เวลา heal นะตอน 4-6 ลด cooldown ให้กับสายเวทแถวหลังก็คือเจ้าลูซี่ก็เซตป้องกันนะครับ อัตราบล็อกแล้วก็แหวนบล็อก ตัว heal อีกตัวมาช่วยเสริมนะครับถ้าลีน่ามีโจมตีปกติอัพ skill มาก็ดีนะจะได้ช่วยโจมตีปกติแล้ว heal ได้อัตราบล็อก HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกอันนี้แหวนอมตะติดมาจาก PVP นะครับอีกตัวหนึ่งเอามากันช็อตไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็อัตราบล็อก HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนบล็อกตัวท้ายนี่จะเป็นเจ้าลิง C0 นะครับเอามาใช้ในการนี้เพราะว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่เวลามันแยกร่างเสร็จนะครับถ้าไม้ตายของมันอาจจะถูกกำหนดเป็น3ฮิตทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นท่า2ท่า1ก็3ฮิตแล้วก็ตัวที่เป็นโจมตีปกตินะครับเวลาแยกร่างจะเป็น2ฮิตทำให้เพิ่มจำนวนฮิตในการเคลียร์นะครับที่สำคัญก็คือไอ้ตัวท่าที่เป็นหลังแยกร่างอ่ะ มันจะสามารถใช้ในการลดอัตราบล็อกได้นะครับ 25% เพื่อใช้ในการโจมตีทะลุในช่วงสุดท้ายหลังจากที่ Void Shield หายหมดแล้วก็อันนี้เซตเหมือนเดิมนะครับตามที่อธิบายไปตอนรีวิวนะก็คือบัญชาการนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแล้วก็แหวนคืนชีพ แล้วก็ตัวที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้ตัวที่เสริมการป้องกันนะครับอะไรก็ได้พวกป้องกันพวก ลดเสียหายก็ได้นะได้หมดเลยคือให้ยืนไหวอะให้ยืนจนถึงจุดที่เคลียร์ Void Shield ทั้งหมดทิ้งนะครับ ก็เปิดมานะครับด้วยการแยกร่างเพราะว่าแยกร่างเสร็จแล้วโจมตีปกติจะเป็น2ฮิตทำให้เคลียร์ได้เร็วขึ้นถ้าร่าง7ฮิตของโจ๊กเกอร์ถ้าบน3ฮิต แล้วก็ค่อยๆวนไปนะครับในการเลี้ยงเลือดไปเรื่อยๆ อ๋อแล้วก็เจ้าลิงซุนหงอคงนะครับมันมีความสามารถในการ heal ทุกครั้งที่ใช้ skill ด้วยนะก็ถือว่าเป็นตัว heal เสริม
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ซึ่งต้องเปิดด้วยแยกร่างเสมอนะครับทำให้การโจมตีปกติเป็น2ฮิต
ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ
แล้วก็พอใช้ skill โจ๊กเกอร์เสร็จนะครับใช้ท่า heal ร่างของลูซี่ เพื่อลด cooldown นะครับ ให้โจ๊กเกอร์กลับมา ใช้ท่า7ฮิตนะครับได้เร็วที่สุดเพราะว่าต้องเคลียร์ Void Shield ออกให้เร็วยิ่งปล่อยนานอ่ะเจ้า อูกิแสงมันยิ่ง สะสมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
เอาไปกินซะ
แล้วก็ท่าโจมตีของเจ้าลิงมันเป็น3ฮิตทั้งหมดนะใช้ท่าไหนก็ได้
ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
อ๋อคงพอย่างและร่างแยกหายนะครับให้ใช้ท่าบนเสมอนะ จะได้ทำให้โจมตีปกติเป็น2ทิศตลอดเวลา พอใกล้ๆจะเคลียร์ตัวที่เป็นวอยชิลหมดนะครับ
เลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ก็เตรียมตัวนะครับ พอเริ่มตีเข้านะครับ เราจะเริ่มใช้ท่าบนนะครับของซุนหงอคงในสภาพแยกร่างเพื่อปลดบล็อก ทำให้บล็อกหายไป 25% นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะฮีลด้วย
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ตรงนี้เราจะใช้ damage ของเจ้าลิงซุนหงอคงนะครับกับโจ๊กเกอร์ช่วยๆกันนะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
เอาไปกินซะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ชั้น 15
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
ที่ง่ายที่สุดแล้วคิดว่าใช้ตัวละครน่าจะน้อยที่สุดนะครับในปัจจุบันนะไม่ต้องใช้ตัวสีสูงๆมากเท่าไหร่ ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับในการเคลียร์ซ้ำไปก่อนนะครับในระหว่างที่มัน recharge วันละ2ตั๋วแล้วคุณค่อยๆนะครับพัฒนาตัวละครที่ใช้ในการเคลียร์พวกดันท่าอื่นๆนะครับเพิ่มเติมแล้วค่อยมาเคลียร์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งไอเทมตัวนี้นะครับเชื้อเพลิงจิตใจเนี่ยคุณก็นำไปใช้เพิ่มเติมนะครับในการพัฒนาตัวละครที่ มันเป็น
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
6 ดาว C2 นะครับ อย่างเช่นเจ้าทูธนะครับของผม น่าจะเป็นตัวแรกที่ใช้ กดศักยภาพตรงนี้นะ มันจะขึ้นมาเฉพาะตัวละครที่6ดาว C2 เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ตัวทองแล้วก็ตัวม่วงได้หมด ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดแต่ละขั้นเนี่ยจะมีโจมตีมีป้องกันมี HP นะครับ10ขั้นเนี่ยแต่ละขั้นก็ใช้ทรัพยากรพวกนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็โดยเฉพาะทอง แต่พออัพเสร็จนะครับการขึ้นขั้นต่อไป limit break เนี่ยก็จะต้องข้ามขีดจำกัด4ก่อนนะถึงจะปลดได้ โจมตี max สุดเลเวล10ก็เป็น100นะแล้วก็ให้ตัวป้องกัน ก็จะได้ max สุดตอนนี้อยู่ที่70แล้วก็ HP ก็จะเป็น320นะครับของขั้นแรก ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณจะปลด30เลเวลนะครับคุณจะต้องมีทั้งหมด C6 นั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ